สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast ปรากฏการณ์ของโตโน่ลอยตัวข้ามโขงได้สร้างความคึกคักในทางจิตวิญญาณเป็นอย่างสูงในทางการเมือง เห็นได้จากจำนวนเงินบริจาคที่ทะลุหลัก 50 ล้านบาท อย่าได้แปลกใจหากจะเห็นความตื่นเต้นเป็นอย่างสูง ไม่ว่าจะมาจากป้านกสินใจ ไม่ว่าจะมาจากลุงลุงทั้งหลาย เมื่อเห็นความสำเร็จของโตโน่เด่นชัด คล้ายกับความสำเร็จทั้งหมดนี้ก๊อปปี้มาจากความสำเร็จที่พี่ตูน นักวิ่ง ได้เคยสร้างความครึกโครมมาแล้วในอดีตกาล ทั้งที่ในความเป็นจริงทั้งหมด คือเงาสะท้อนแห่งกปปส.ภาพอันตรึงตราที่เป็นอย่างมากในห้วงนับแต่เกิดมาตรการชัตดาวน์กรุงเทพมหานครขึ้นในเดือนมกราคม 2557 คือการเดินสายไปตามแต่ละเส้นทางของลุงกำนัน 1 เป็นภาพลุงกำนันอยู่ในท่ามกลางมวลมหาประชาชนอย่างเปี่ยมล้นด้วยความสุข ขณะเดียวกันหนึ่งความสุขนั้นเห็นจาก การร่วมบริจาคเงินกันอย่างเชื่อมั่นและศรัทธา ไม่เพียงแต่ข้างๆลุงกำนันจะมีคนถือถุงขนาดใหญ่รวบรวมเงินบริจาคเข้าไว้เท่านั้น หากมาลัยที่คล้องคอลุงกำนันย่อมเป็นมาลัยแห่งแบงค์ความสำเร็จของโตโน่ลอยตัวจึงไม่ได้อยู่ที่การเป็นข่าวยึดครองพื้นที่อย่างรอบด้านทั้งในประเทศและนอกประเทศหากแต่ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินบริจาค การทะยานจากหลัก 5 ล้านไปยัง 10 ล้านและ 50 ล้านบาทต่างหากคือเป้าหมายอันถือได้ว่าเป็นชัยชนะอย่างน้อยรากฐานความเป็นมาของโตโน่ก็มีความแจ้งชัดขณะเดียวกันที่ทรงความหมายเป็นอย่างสูงก็คือรูปธรรมแห่งการยืนยันว่ากิจกรรมในลักษณะของโตโน่ลอยตัว ยังเป็นแม่เหล็กแท่งมหึมาในการสำแดงพลัง พลังแห่งความเป็นเอกภาพในทางความคิด ยืนยันถึงความแข็งแกร่งของวัฒนธรรมการบริจาค ว่ายังสามารถดำรงความเป็นกระแสหลักอยู่อย่างมั่นคง ความมั่นใจเช่นนี้ย่อมอาบย้อมความเชื่อมั่นของป้าป้าลุงลุงอุบัติแห่งโตโน่ลอยน้ำเกิดขึ้นและดำรงอยู่พร้อมกับการจัดตั้งพันธมิตรแห่งแนวร่วมทางการเมืองที่แวดล้อมอยู่โดยรอบพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเด่นชัดไม่ว่าจะจากภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา นี่คือพรรคการเมืองที่เคยขานชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เมื่อเดือนมิถุนายน 2562 และทำงานร่วมเคียงเคียงไหล่มาถึงเดือนตุลาคม 2565 ปรากฏการณ์โตโน่ลอยน้ำจึงเป็นรูปธรรมชุบชูใจสำคัญ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสวัสดีครับ